หน้า
ทำไมครับ
จะมีเหรียญไพรีพินาศปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
โอ้โห
นะครับ เขาเรียกว่าบล็อกอูมหลังบล็อกแอนหลังแอน
อืม
พิมพ์ธรรมดานะครับแต่ปี
อืม
สองสี่เก้าห้า ถ้าเป็นพิมพ์นิยมขี้กากเล่นกัน
ครับ
สามสี่ หมื่น
ที่กับ
แต่ว่าอันนี้นะครับจะเป็นราคาพิเศษในรายการเท่านั้นเฉพาะในรายการเท่านั้นนะครับ
ฮะ ครับ
อดใจรอสภาพอย่างนี้เลยสวยกิ๊กกิ๊กนะครับน่าใช้และปี
เรียบ นิ้งเลย
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คนที่ ทำอาชีพ นักการเมือง
อืม
อาชีพที่คิดว่าตัวเองต้องเสี่ยง
อืม
อาชีพที่ต้องมีศัตรูเหรียญนี้คือสุดยอดปราบมหามหาชนของนักการเมือง
อาชีพอะไรต้องเสี่ยงนะการเมือง
นักการเมืองครับ
ต้องเสี่ยง
เขาเสี่ยงครับผมเพราะว่าเขานิยมใช้นี่ใช้ใช้พันนี่อันตรายจริงนะ
อ่าฮะ
เก้าห้านะไม่ว่าจะเป็นบัวแหลมบัวเหลี่ยมนะครับบัวแหลมบัวเหลี่ยมแล้วก็ยังมีเหรียญเล็กนี้
ได้หมด ครับ
ซึ่งเหรียญเล็กเนี่ยเหรียญตุ้งติ้งเนี่ยถ้าเป็นบล็อกนิยมขี้กากเนี่ยเหรียญหนึ่งสามสี่หมื่น
ครับ
แต่อันเนี้ยหลักพันแต่เท่าไหร่ไม่บอกเพราะต้องรอนิดนึงเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถึงจะได้ของมา
หลักพัน อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ผมได้มาแล้วสองเหรียญนะครับเป็น
ครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จริงๆนะ
ครับ
หลังแอนบล็อกแอนคือบล็อกมันจะโค้งๆเหมือนกับหลังคาแอนหน่อยนะสภาพเดิมนะครับเหรียญเนี่ยมันปั๊มสมัยก่อนทองแดงมาเนื้อมันไม่ติดดีมันก็จะบางทีก็มีฉีกบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ฟอร์มเหรียญสวยฮะสวยเลยแล้วก็เป็นปีเก้าห้า
ครับ ครับ อืมนะครับ อืม
ไม่เกินปีนะปีหน้าประมาณปีหน้าดีกว่าปีหน้าแบบไม่เวอร์ปีหน้าเหรียญนี้เล่นกันแรงโคตรๆนะ
ครับ เท่าไหร่ หลัก
ขึ้นหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะขึ้นเป็นหมื่นหมื่น
หมื่นนะ
เป็นหมื่นนะฮะแต่ว่าตัวบล็อกนิยมนี่สามสี่หมื่นหลายหมื่นแล้วนะฮะแต่ตัวเนี้ย
ไม่ใช่หมื่นล้านนะ อ่าฮะ
มันเข็นกันเนี่ยมันประมาณเกือบหมื่นแล้วแต่ตรงเนี้ย
ครับ
เราได้ราคา special มาจากคุณแดงนะฮะสุทธิวิกิจชัยพร
อืม ติดตามกันอาทิตย์หน้า
พรุ่งนี้นะถึงจะได้ของนะครับยังตอบไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอนะสัปดาห์หน้าแน่นอน
ติดตามอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไง
แล้วก็ยังมีพระหมอหลวงพ่อจุกกรุนะที่ลพบุรีด้วยนะครับพระหมอใครไม่เคยเห็นเดี๋ยวจะได้เห็นกัน
ครับ ครับผม
อารายการต่อมาดีกว่าครับหลวงพ่อทบใช่ไหม
ไปที่เพชรบูรณ์กันนะฮะ
หลวงพ่อทบธรรมปัญโยนะครับหรือพระครูวิชิตพัชราจารย์
วัดพระพุทธ วัดพระพุทธบาทชนแดน
พุทธบาทชนแดนนะครับอ่ะไปชมภาพดีกว่าครับ นะแต่บอกไพรีพินาศผงในปีเก้าห้ามันไม่มีนะจ๊ะนะหลวงพ่อหลวงพ่อทบธรรมปัญโยนะครับหรือพระครูวิชิตพัชราจารย์นะเทพเจ้าแห่งความเมตตาผู้ที่มีพลังจิตแก่กล้าเหนือธรรมชาติแห่งวัดพุทธบาทชนแดน
อืม จ้ะ โอ้โห โอ้โห
อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ครับ
ท่านก็เป็นยอดเกจิสังเกตหน้าตาท่านดุโคตรๆเลยนะครับเป็นภาพที่มี ดุมากแต่เขาบอกว่าพูดไปแล้วเป็นอย่างนั้นเลยนะ
ครับ อ่าฮะ
นะฮะชื่อว่าทบหลวงพ่อทบวัดชนแดน
ครับ
ปัจจุบันนี้รูปเหมือนของท่านเล่นกันเป็นหลักหมื่นแล้วนะฮะไม่ธรรมดานะครับวัตถุต่างๆมงคลของท่านเนี่ยต่างเป็นที่เสาะแสวงหาสมัยก่อนอาจจะมองข้ามช็อตนะแต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีใครมองข้ามช็อตมันจะหาเก็บไว้นะครับรายการเราก็เคยออกมาก็
ฮะ ครับ
สี่ห้า ครั้งแล้วเหมือนกันนะครับครั้งนี้เราได้มาเนี่ยนะเป็นพระสมเด็จที่ออกที่วัดช้างเผือกนะครับรวมทั้งเหรียญที่ออกที่วัดพระบาทชนแดน
ครับ ครับ
สมเด็จนะครับของท่านดูง่ายนะครับด้านหลังรูปใบโพของท่านเห็นไหมวัดช้างเผือกนะครับเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยท่านของท่านทั้งทันหลวงพ่อทบเสกทั้งคู่
ครับ
นะครับเราก็เคยออกมาแล้วด้วยนะครับเหรียญเสาห้านะครับของหลวงพ่อทบ ชุดนี้เท่าไหร่
ชุดนี้นะครับผมหลวงพ่อทบนะฮะ สองพันสองร้อย บาทครับมีหนึ่งชุด
สองพันสองร้อย บาทมีเพียงแค่ชุดเดียวนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าราคาของดีราคาเบานะครับ
ใช่แล้วครับ
มากชุดหนึ่งเหมือนกันนะประวัติหลวงพ่อทบเนี่ยมีให้คงไม่ต้องว่าอะไรกันมากมายเพราะประวัติของท่านเนี่ยยืดยาว
มาก ใช่แล้วฮะ
เหลือเกินนะครับเพียบเลย
ครับ
นะครับ อ่ะมารายการที่สิบเอ็ดดีกว่านะครับรายการที่สิบเอ็ดตอนนี้เนี่ยเป็นรุ่นแรกนะของจังหวัดอ่างทองก็คือ
อืม ครับ หลวงปู่โต๊ะวัดสระเกศ
หลวงปู่โต๊ะวัดสะเกษนะไม่ใช่วัดประดู่ฉิมพีนะ
ครับ
อันนี้เป็นหลวงพ่อโต๊ะหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดสะเกษ จังหวัดอ่างทองนะครับเป็นยอดเกจิอาจารย์นะครับสายอยุธยาจังหวัดอ่างทองที่มีความโด่งดัง
ไปชมกันเลย ครับ
มากๆรูปหนึ่งนะครับโดยเฉพาะพระสมเด็จของท่าน
ครับผม
สมเด็จหลังรู้ถ่ายของท่านเนี่ยปัจจุบันข้างนอกเล่นหากันเป็นพันนะพันกว่า
อ่าฮะ
นะครับอันนี้สององค์เลยนะครับรุ่นแรกรุ่นสองแล้วก็มีเหรียญให้ไปด้วยของหลวงปู่โต๊ะนะครับทั้งเซตเนี่ยสี่องค์เนี่ยเฉลี่ยละชิ้นละห้าร้อยหก
ครับผม
ห้าร้อยห้าสิบบาทนั่นเอง
ครับผม
สองพันสองร้อยบาทนะครับ
อ้าวไปชมกันครับ
ไปชมเลยครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับนะอ่า
อืม
หรือพระครูอาทรนะลิ สิกขาการนะครับหรือหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดพุทธบาทแห่ง
อืมฮึ
วัดสะเกษแห่งนี้นะครับที่มาที่ไปของชื่อนี้ก็ไม่ใช่หรอกองค์สมเด็จพระนเรศวรท่านเดินทัพแล้วก็มาพักทัพอยู่บริเวณแห่งนี้แล้วก็ลงสระ
วัดสระเกศครับ
พระเกศของท่านก็คือสระผมนั่นเองนะครับก็เลยใช้ชื่อตรงนี้ว่าหลวงชื่อว่าวัดสะเกษนะครับเป็นต้นมานะครับอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับแล้วก็เกจิอาจารย์รูปหนึ่งที่สร้างชื่อเรื่องนามให้กับวัดนี้ก็คือหลวงปู่โต๊ะหรือหลวงพ่อโต๊ะนั่นเองนะครับซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความโด่งดังด้านทางด้านเมตตาของจังหวัดอ่างทองนั่นเองนะฮะนี่ฮะคือบรรยากาศวัดของท่านผมก็มีโอกาสได้ไปกราบนมัสการองค์เจ้าวาดนะครับตอนนี้ก็กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาต่างๆเนี่ยเสนาสนะขึ้นมาใหม่เยอะแยะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เลยทีเดียววัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะนั้นสมเด็จรุ่นแรกที่วัดองค์ละ สี่พัน นะครับนะ
อืม
สี่พัน ห้าพัน นะฮะแต่ที่นี้อันนี้เรามีเพียงแค่ชุดเดียวแนะนำไว้แล้วกันมีโอกาสก็ได้ไปทำบุญเนี่ยเจ้าวาดนะครับ
ครับ สองพันสอง ครับ
สองพันสองร้อย บาทมีเพียงแค่ชุดเดียวสี่ชิ้นนะครับ
ใช่แล้วครับ
ทางด้านเมตตานั้นสุดยอดทีเดียวนะครับก็ในวัดนั้นเนี่ยในเขาว่าตั้งแต่พงศาวดารในปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยนะเก่าแก่มากๆนะครับแต่โด่งดังจริงๆก็คือในยุคของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
นะครับมีเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นเองนะฮะสี่ชิ้น สองพันสองร้อย บาท การันตีว่าหาเช่าที่ไหนไม่ได้ราคานี้ล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วนะครับ
นะเพราะอันนี้เราไปไถเข้ามาอีกทีทั้งเซตเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ข่าวไว้กันตะกี้ท่านที่จะจองหลวงปู่ทวดนะโทรไปขอใหม่นะฮะได้เพิ่มมาอีกห้าชุดนะครับใครที่อยากจะได้ก็โทรสอบถามที่เบนแล้วกัน
ครับ โอ้โห โอ้โห รวดเร็วทันใจ
เออ ต้องโทรไปเลย
รวดเร็วทันใจจริงๆเลย
ลืมตะกี้เกือบลืมบอกไป
<laughs>
คือขอขอไปที่
ครับ
อาจารย์สุวัฒน์เดานะครับขอมาเพิ่มอีกห้านะนั่นก็คือสิบกล่องนะของท่านเองแล้วก็ของหลวงพ่อบุญให้อีกห้า
ครับ ท่านก็ให้
ก็ให้มานะครับก็นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคงจะจัดส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับท่านก็คงจะส่งมาในวันพรุ่งนี้
ครับ อืมนะฮะ
นะครับยังไงก็ส่งวันวันอังคารมันก็ทันอยู่แล้วไปเก็บของมาให้ส่งมาให้
ครับผม อากาศเย็นอย่าลืมห่มผ้าดูแลตัวเองด้วยนะ
นะครับ ครับเหมือนกันเลยครับจุ๊บๆอย่างเงี้ยมา
นะจุด
อย่างงี้มา
อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
อย่างงี้อ่ะอ๋อเหรอ
ถ้าอย่างนี้แล้วคาราบาว
ได้อย่างงี้ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่
อย่างงี้มันนี่ไอออนแมน
อะไร ไอรอน
ต้องเฉียงเฉียงหน่อยสี่ห้าองศาไอออนแมน
ถูกต้อง ไอรอนแมน
นะครับ
อ้าวไปต่อที่ระยองครับผม
นะ หลวงปู่คร่ำครับวันนี้คุณได้ไปในนี้ในชุดนี้
วัดวังว่า
กี่เหรียญ
หกเหรียญฮะ
หกเหรียญนี้นะครับมีเหรียญเสมาลงยาแปดรอบเหรียญเนื้อเงิน
ครับ ครับ
นะ เนื้อเงินก็เนื้อเงินเลยนะชุดนี้เท่าไหร่
สองพันหกร้อยครับ
สองพันหกร้อย บาทมีเพียงแค่เซตเดียวเท่านั้นเองครับหลวงปู่คร่ำยะโสธโรวัดวังว่าครับไปชมครับ
ใช่แล้วครับ ไปชมกัน
หลวงปู่คร่ำแห่งวัดวังว่านะครับ
วังว่า
จังหวัดระยองนะครับ
ครับ
ท่านก็เป็นยอดเกจิอาจารย์รูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับในเรื่องของวัดปฏิบัติที่ท่านปฏิบัติอยู่
ครับ
นะครับของท่านที่ดังมากนะก็คือผ้ายันพัดโบกนั่นเองนะฮะขาวแดงนะแต่ไม่ใช่โบกเข้าปั๊มนะแต่ผืนใหญ่มาเริ่มเทิมเท่ากับผ้าห่มเลยประมาณนั้นเลยนะครับหลวงปู่ค่ำนะครับหรือพระมงคลศิลาจารย์
ครับผม ฮะ ครับ
ยโสธโรนะครับ
ครับ
นะท่านมีอายุยืนนานถึงหนึ่งร้อยปีบริบูรณ์เป๊ะๆนะครับแปดสิบพรรษาเป็นเถระที่มีพรรษาสูงสุดของเมืองไทยรูปหนึ่ง
โอ้โห ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ได้รับมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับถึงขนาดออกของที่วัดกุดงงเนี่ยเมื่อปีสองกว่าสามกว่าอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ ยอดเกจิอันนี้นะครับ
ครับ
ก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมามากมายทีเดียวนะครับแต่ที่เราได้มานั้นก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมก็คือเหรียญเสมาแปดรอบนะครับเหรียญ
ครับ
กลมกระไหลทองรูปเหมือนนะหันข้างนะครับแล้วก็มีเหรียญเงินเงินแท้ๆนะฮะเหรียญเงินเลยนะครับนิยมด้วยแล้วก็ล้อแม็กของท่านด้วยหกชิ้นเนี่ย
ครับ ครับผม
สองพัน
ครับ
เท่าไหร่เอ่ย
คนนี้นะฮะ สองพันหกร้อย บาทครับ
สองพันหกร้อย บาทนะครับก็สมัยเมื่อปีสามกว่านั้นเนี่ยที่โด่งดังของสายจังหวัดระยองนี่ก็ไม่มีใครเกินกว่าหลวงปู่หลวงปู่ค่ำ
ใช่แล้ว ใช่แล้วฮะ ครับ
องค์นี้เลยนะครับนี่ให้ดูเป็นชุดเก่าๆที่เคยออกไปนะฮะแต่ตอนนี้นี่อย่างนี้เลยอันนี้หกชิ้นนะฮะ
ครับ สองพันหกร้อย บาท
ถูกโคตรๆไม่รู้โคตรๆไหนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยวัตถุมงคลของหลวงปู่คร่ำนั้นกำลังมาแล้วนะฮะ
มากมาก ครับ
ต่อจากหลวงพ่อสมชาย
ครับ
จันทบุรีเลยต่อกันเรียกว่าหัวลมหายใจนั้นรดขนหลังคอ
ครับ คือตามติดติดกันเลยดีกว่า
นะครับ ตามติดๆกันเลยนะครับแล้วก็มีการเก็บหากันมากมายทีเดียวนะฮะหลายๆอย่างนะครับสภาพเหรียญนั้นสวยนะฮะที่ดูเนี่ยเหรียญลงยาเสมาแปดนะครับ
นะฮะ ใช่แล้ว ครับ ใช่แล้วครับสองพันหกร้อย
ปีสามห้า
บาท
มีแค่
หนึ่งชุดเท่านั้น
เนี่ยเหรียญเงินอันนี้เหรียญเงินนะเงินแท้ๆเลยนะครับเหรียญเงินนะฮะไม่ใช่เหรียญกระไหลนะเหรียญเงินแท้เลยนะครับน่ารักสวยงามนะสภาพเดิมๆมีเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นเองนะหลวงปู่ค่ำนะครับ
หนึ่งชุดมีหกชิ้นนะครับ ครับ ใช่แล้วครับ
ตอนนี้มาอันดับหนึ่งเนี่ยของสายแถบๆตะวันออกนั้นเนี่ยอันดับหนึ่งหลวงปู่จันทร์
ครับ
วัดวังสับปะรดนะครับเหรียญแพงโคตรๆนะฮะสองเหรียญที่ออกไปนั้นถูกมากเลยผมต่อสองเหรียญนี้ยังไม่ได้เลย
ครับ ใช่แล้วฮะ
จะเอาเหรียญละพันห้ามันจะไป
อือฮึ
ออกให้ถูกๆได้ยังไง
ครับ
นะครับแล้วก็ หลวงปู่จันทร์วัดบางหลวงหลวงปู่คงวัดบางสับพรส
ครับ
นะอันนี้ดังมากตอนนี้ตามมาเลยนะครับที่กำลังจะตามมาเป็นเทือกเนี่ยหลวงพ่อสมชาย
ครับ
เขาสุกิม
อืม
นะหลวงปู่ข้ามวัดวังว่า
ครับ
หลวงปู่ม่วนวัดเนินตามาก
ครับ
นะครับแล้วก็หลวงปู่บุญวัดบ้านนา
ครับ
เนี่ยสี่ห้าองค์เนี่ยคุณดูเถอะ
เนาะ
จะตกใจเร็วๆนี้นะครับปีหน้านี่ผมว่าน่าจะตกใจได้เลย
เอ้ย ครับผม
ส่วนหลวงปู่ทิมนั้นนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับไปไกลทะลุโลกแล้วนะครับแล้วก็ผมก็พยายามเสาะแสวงหานะครับมาของมาในราคาที่ถูกที่สุดที่ให้ท่านผู้ชมได้สะสมกันด้วย
อืม อ่า ครับ
สัปดาห์หน้ามีวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมนอกวัดนะฮะจะมีรูปเหมือนเหรียญกรมหลวงชุมพร
ครับ ครับ
ออกที่วัดปากน้ำประแส
อืม
นะครับมีเหรียญนะวัดกุดงงอันนี้ขอเข้ามานะได้เพิ่มมานะครับก็ประมาณสามเหรียญเท่านั้นเองนะครับ เท่าเดิมเลยนะครับเท่าได้แค่นี้สภาพสวยกิ๊บเลย
ครับ
นะครับแล้วก็มีอะไรว่าของหลวงปู่ทิม เอ๊ะตันจับอ๋อ มีเหรียญออกเหรียญของหลวงพ่อทิพย์
ครับ
ปากน้ำประแสเนี่ยเออนึกไม่ออกเดี๋ยวก็ดูอีกที
เดี๋ยว เดี๋ยวมาบอกแล้วกัน
นะ คุยกันแล้วเห็นกันแล้วแต่ว่าเรายังไม่จบตรงนั้นนะไว้จบตรงนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันนะแต่สัปดาห์หน้าเยอะนะหลวงพ่อจงก็หน้าต่างนอกอะไรวะหยดน้ำราคาเท่าไหร่
ครับ ไปกันที่ หยดน้ำราคาเท่าไหร่
ตัวจริงเสียงจริงก็อยู่ที่ประมาณสัก
เท่าไหร่ครับ
มันมีรุ่นนิยมกับไม่นิยมมาดิ
เอาขอนิยม
นิยมเป็นหมื่น
ไม่นิยม
หมื่นกว่าไม่นิยมประมาณสักสี่ห้าพัน
โอเค
นะครับดูให้ดีนะครับเก๊เนียนๆนะฮะดูยากเหมือนกันนะฮะดูให้ดีก็แล้วกันนะครับเป็นห่วง
ห่างกันสัก ฮะ ครับผม ไปที่กาญจนบุรีครับผม
การโอ้อันนี้นี่ถือว่าเป็นของดีราคาสุดยอดแล้ว
หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวฮะ
อันนี้ให้ดูก่อนอยู่นี่อยู่นี่ตัวจริงอยู่นี่ เดี๋ยวดูในรูปนะเออสีดำๆนี่สีดำ
ขวามือ
เห็นไหม เออนั่นแหละดำๆเนี่ย
ขวาซ้ายมือคุณผู้ชม
ถูกต้อง พระปิดตาองค์นี้ที่บอกไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วองค์นี้เนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ที่ให้เช่า สามพันสองร้อย บาทองค์นี้นะเป็นพระ ที่เลื่อยออกมาจากขันน้ำมนต์
จริงเหรอนาน
ใช่ฮะที่ร้านของ ท่าน ประธาน
อือฮึ
นะสมาคม ท่านนายกสมาคม ผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยท่านพระยอมคำพันธ์ที่ร้านท่านเลยตอนนั้นก็แบ่งมรดกกันเรียบร้อยหั่นไว้
อ๋อ ก็เลยได้มา
อันนี้ได้มาจากร้านอวรพระเครื่องนะครับมอบมาให้บอกเนี่ยหั่นกันในร้านเลย
โอ้โห
แล้วก็แบ่งมรดกกันมานะครับ
ตรงนั้นเลย
เราก็ได้มาองค์เดียวนะครับชิ้นนี้ สามพันสองร้อย บาทเป็นพระปิดตาที่ผมบอกได้เลยว่าคุณเอาไปแล้วคุณอย่าลืมนะครับไปเลี่ยมทองใส่ซะเพราะว่าเป็นปิดตาที่เป็นยอดเกจิอาจารย์ขององค์สมเด็จพระสังฆราชของเราด้วย
หนึ่งชิ้นเท่านั้น ครับ โอ้โหไปชมกันดีกว่าครับไป
ไปชมดีกว่าครับ หลวงปู่เหรียญแห่งวัดหนองบัวนั่นเองนะองค์กลางนี่คือพ่อท่านยิ้มนะครับซึ่งเขาเรียกว่าพ่อเฒ่ายิ้ม
หนองบัว พ่อเฒ่ายิ้ม
ยอดเกจิอาจารย์เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
ครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
เกจิอาจารย์หลายๆองค์เนี่ยต้องไปเรียนกับท่านนะ
เพราะว่า
เออ
ท่านเจ๋งจริง
หลวงพ่อเออนะ
นะ
หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่ก็น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดนะเออถ้าจำผิดแล้วก็อย่าว่ากันนะครับหลวงปู่เหรียญนั้นก็เป็น
นะ นั่นไง
ที่ยอมรับเมตตาจาก
ครับ
พ่อท่านยิ้มนะครับซึ่งถ่ายทอดวิชาอาถรรพ์เวทต่างๆเนี่ยให้กับท่านเป็นจำนวนมาก
ครับ ครับ ฮะ
แล้วก็พ่อท่านยิ้มเนี่ยท่านเป็นอาจารย์ที่มีพุทธาคมเนี่ยสูงมากๆนะฮะ
ครับ
สร้างอิทธิวัตถุมงคลไว้ต่างๆมากมายนะครับ
ครับ
นี่ฮะปิดปิดตาอันนี้ปิดตาหลังกระดาษสานะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่ๆนะให้ดูนะเขาทำกันอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเก็บภาพมาเหรียญของท่านเนี่ยสามสี่พันนะฮะอย่างต่ำนะครับเดี๋ยวนี้น่าจะเกินแล้วล่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ของ